สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมเก่าคลาสสิกนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเสียงเพลงเกมนี้ใครคุ้นเคยกันบ้างนะครับกับเกมแนว RPG นะครับที่สร้างสรรค์มิตรภาพระหว่างเพื่อนพ้องนะครับเมื่อก่อนนี่หลังเลิกเรียนนี่ต้องไปเจอกันบ้านเพื่อนวันละ2ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับกับเกม Kessen Dokapon Okukoku IV Densetsu no Yuusha Tachi นะครับหรือว่า Kessen Dokapon 4นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว RPG ที่จะเล่นในลักษณะ Board Game นะครับผลัดกันทอยเต๋า4คนนะครับหรือจะเล่นกับคอมก็ได้นะ ให้เราผจญภัยไปกับเรื่องราวของ Dokapon นะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเล่น ผู้เล่นกี่คนนะครับ3คนหรือว่า4คนก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาจะให้เรากำหนดวันนะครับเราสามารถเล่นได้สูงสุดแค่99วันนะครับแล้วก็มาดูกันว่าใครเนี่ยมีทรัพย์สินมากกว่ากันก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะในเกมนั้นๆนะครับ หลังจากนี้นี่ สร้างตัวละคร เราจะสามารถสร้างตัวละครได้โดยการพิมพ์ เลือกชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับเป็นตัวคันจิหรือว่าเป็นคาตาคานะก็ได้นะเดี๋ยวผมตั้งชื่อของผมก่อน X แล้วก็สามารถกำหนดค่า status ของตัวละครได้นะครับอันแรกนี่เป็นพลังโจมตีนะ แล้วก็อันที่2พลังป้องกันนะครับอันที่3เป็นค่า speed นะครับอันที่4เป็นค่าเวทมนต์นะแล้วก็อันที่5เนี่ยเป็นค่า life point ของเรานะครับ เลือกเป็นหนึ่งในนักผจญภัยทั้ง4นะครับมี4คลาสอาชีพด้วยกันนะครับอันแรกนี่คือ fighter นะครับอันที่2นี่คือ bard นะครับสีเหลืองนะแล้วก็ mage นะครับสีแดงนะครับแล้วก็ knight นะครับ ตัวที่4เป็นสีดำๆจริงๆแล้วมันเป็นสี เขียวๆหรือเปล่า <laughs> เวลาในเกมนะ player ที่4นะครับเราเลือกเป็น fighter หลังจากนี้นะครับสามารถเลือกเล่นเป็นผู้เล่นโดยที่เลือกอันบนนะครับก็ตั้งชื่อหรือเลือกเป็นคอมพิวเตอร์อันหลังอันล่างก็ได้นะครับ ถ้าเลือกคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยเนี่ยปุ๊บแล้วก็กดสตาร์ทไปเลยนะครับ แล้วก็ดูตรงคอมพิวเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีคลาสอาชีพให้เลือกเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยก็คือตรงที่ความยากง่ายของตัวคอมนะครับ fighter เนี่ยจะง่ายสุดนะครับขึ้นมาก็จะเป็น bard อันนี้ก็จะเป็น mage ที่จะเป็นระดับกลางๆแล้วก็ยากมากก็คือเป็น knight นะครับ โอเคเมื่อกี้เราเลือก fighter ไปแล้วเลือก bard ตัวหนึ่ง คอมพิวเตอร์หนึ่งแล้วก็คอมพิวเตอร์2มา เลือกเป็น mage คอมพิวเตอร์3เลือกเป็น knight นะครับโอเค หลังจากนี้เราจะได้เข้าสู่การผจญภัยในโลกของ Dokapon นะครับ โดยพระราชาเนี่ยเขาจะให้เราเหล่านักผจญภัยนะออกเดินทางกำจัดเหล่าปีศาจ monster นะครับที่ มันยึดครองเหล่าหมู่บ้านต่างๆไว้นะครับ สำหรับเมนูต่างๆในเกมนะครับ ก็หลักๆคร่าวๆนะ อันแรกจะเป็นการทอยเต๋านะครับ อันที่2เนี่ยจะเป็นการกดดู map นะครับ ดูว่าจะใน map เนี่ยเรามีช่องตาเดินไปไหนได้บ้างนะครับ อันที่ 3 เป็นคำสั่งเวทมนต์สนามนะครับ สามารถยิงเวทมนต์ปั่นป่วนผู้เล่นด้วยกันเองได้นะครับ อันที่ 4 เป็นการใช้ item นะครับ นี่ อันที่ 5 จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลตัวละครเรานะครับ ว่ามีเลเวลเท่าไหร่ status ยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สวมใส่อยู่มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเมืองที่เราครอบครองอยู่ เกี่ยวกับเงินแล้วก็อื่นๆนะครับ อันที่ 4 จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ สามารถตั้งค่าวันได้นะครับ ตั้งค่า speed ความเร็วได้ ช้าสุดระดับกลางหรือว่าความเร็วสุดสูงสุดนะครับ แล้วก็สามารถตั้งความยากง่ายของค่าคอมพิวเตอร์หรือว่าปรับให้กลับมาเป็นผู้เล่นก็ยังได้นะครับ โอเค อันสุดท้ายคือการดู map แบบภาพรวมนะครับ เกาะนี้กว้างใหญ่มากเลยนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆในเกมนะครับในพื้นที่ของเกมนะครับ หีบสีทองนี่คือหีบ item ที่เป็นเวทมนต์สนามนะครับ สามารถเข้าไปแล้วก็กดสุ่มมา1อันนะครับ เป็นการสุ่มเหมือนกาชาแล้วก็สามารถเอามาใช้ยิงผู้เล่นด้วยกันเองได้นะครับ ถ้าหีบสีเงินเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ item ที่ใช้ในการช่วยเหลือตัวละครนะครับ ช่วยเหลือตัวเราเองนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีหีบหัวกะโหลกนะครับ หีบสีแดง อันนี้จะเป็นหีบที่สุ่มนะครับ สุ่มแบบว่าอาจจะได้ของดีสุดกู่เลย หรือว่าจะแบบติดลบเงินหรือว่าเสียชีวิตไปเลยก็ได้นะครับ มีโบสถ์สำหรับ save ได้ มีหมู่บ้านขนาดเล็กนะครับ ที่เราใช้ สามารถยึดครองแล้วก็พัฒนาให้เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ได้นะครับ เพื่อครอบครองทรัพย์สินนะครับ มีร้านขาย item นะครับ มี บริเวณพื้นที่ที่เป็นติดพิษนะ เดินลงไปแล้วโดนพิษก็มีนะครับ มีร้านขายอาวุธด้วยนะ แล้วก็เจ้าบอสใหญ่ตรงเนี้ย พอเราปราบมันแล้วมันจะย้ายที่ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไปจัดการมันจะเข้าไปยึดครองไอ้พวก monster ที่อยู่ตามหมู่บ้านทั่วไปนะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ มีจุดเก็บเหรียญทองด้วยนะ แล้วก็มีสนามประลองนะครับ PVP ซึ่ง มันจะเป็นโคลอสเซียมที่ให้เราเข้าไปได้เฉพาะเวลาเราเจออีเวนต์พิเศษเท่านั้นนะครับ เราสามารถเก็บเลเวลได้จากการผจญภัยนะครับ เดินลงไปในพื้นที่ที่ว่างเปล่านะ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีพวกเหล่า monster ซ่อนอยู่นะครับ อย่างตัวนี้ก็คือเจ้ากอบลินเริ่มมานี่เราจะได้เลือกนะครับ ว่าจะเลือกเป็นดาบหรือเป็นโล่ ถ้าเราได้ดาบก็คือได้โจมตีก่อน ถ้าเราได้โล่ก็คือได้โจมตีทีหลังนะครับ ก็คำสั่งนะครับ A คือโจมตีธรรมดา B คือการชาร์จพลัง Y คือท่าไม้ตาย แต่ว่าการใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมีโอกาสถูกเคาน์เตอร์ได้นะครับ แล้วก็ X นี่จริงๆแล้วคือการใช้เวทนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมซื้ออาวุธใหม่มาแล้ว ก็เลยไม่มีเวทติดมานะครับ ส่วนการป้องกันเนี่ยก็คือเหมือนกันเลย ป้องกันธรรมดานะครับ กด B กด A คือป้องกันธรรมดานะครับ กด B เพื่อหนีเลยนะครับ ก็คือต้องยอมเสียตาเดินไป1ตานะครับ แล้วก็กด Y เพื่อเคาน์เตอร์ หรือว่ากด X เพื่อกันเวทมนต์นะครับ โอเค อันนี้เราจัดการเจ้ากอบลินได้เลยนะครับ จะได้ค่าประสบการณ์แล้วก็เงินนะครับ level up แล้ว อัพค่า speed สักหน่อยค่าเวทอีกสักนิดแล้วก็เลือดอีกสักหน่อย เมื่อเราเก็บเลเวลแล้วก็หาอุปกรณ์ได้พอสมควรแล้วนะครับเราสามารถเข้าท้าทายสู้กับบอสได้นะครับนี่บอสตัวนี้คือเจ้าโทรนะมีค่า HP 120 พลังโจมตี 18 พลังป้องกัน 7 นะครับเมื่อเราชนะบอสใหญ่ได้แล้วเนี่ยเราจะได้รับรางวัลจากพระราชาด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องทอยเต๋าให้ได้ก่อนนะ เหมือนเราจะโชคดีทอยได้4พอดี เอาละมาเจอกันเลยเจ้าโทร บอส monster ที่จะอยู่ตามหมู่บ้านนี้นะครับก็จะมีความแข็งแกร่ง มากกว่าหรืออาจจะเท่าๆกับ monster ในบริเวณพื้นที่ตรงนั้นนะครับยิ่งพื้นที่ไกลขึ้นก็จะยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับได้ดาบก่อนจัดการมันซะ ยังไม่ตายแย่แล้วเจ้าโทรมันจะทำอะไร จะใช้เวทหรือจะใช้โจมตีไม้ตายนะกันป้องกันไม้ตายไว้ก่อนละกัน เราต้องมาตัดสินกันใน turn หน้าเอาละ turn ที่2แล้วเลือกกันดีกว่าว่าอันไหนจะโล่จะดาบ ฮึบแย่แล้วเคาน์เตอร์ โอ้ยโดนเวทด้วยจะตายไหมเนี่ย อ๋อไม่ตายเพราะว่าเรามี item ชุบชีพอยู่นะครับ นี่จัดการ มันนี้ก็คือเมื่อเราชนะได้นะเราก็จะได้ทั้งเงินพิเศษนะครับแล้วก็ค่าประสบการณ์ต่างๆอย่างมากมาย up speed สักหน่อยอัพเลือดอีกนิดแล้วก็ค่าพลังเวทสักหน่อย นอกจากนี้ยังมีของรางวัลนะครับได้เมืองด้วยนะมีรางวัลพิเศษจากพระราชาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายการเล่นของผู้เล่นธรรมดานะครับหรือใครที่อยากจะเล่นแหวกแนวก็สามารถไปเล่นแนวอื่นได้นะครับ สำหรับคนที่ชอบเล่นสายแนวท้าทายนิดหน่อยนะครับอาจจะมาลองเล่นเป็นสายสุ่มกาชาล่าหีบก็ได้นะในหีบหัวกะโหลกนี้นะครับก็จะมีทั้งอาวุธในตำนานนะครับอาจจะมีไอเทมที่มีราคาแพงไปขายได้อาจจะมีเหรียญทองจำนวนมากนะครับหรืออาจจะถูกลบค่า HP หรือว่าลบเหรียญทองจำนวนมากก็ได้นะครับอาจจะโดนลบไอเทมทั้งหมดก็เป็นได้นะครับใครที่เป็นสายลุ้นเนี่ยต้องมาลองดูกับสายล่าหีบนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราทอยให้เข้า หีบหัวกะโหลกให้ได้ก่อนต้องทอยให้ได้6เท่านั้นนะครับ เย่ทอยได้6แล้วไปลุ้นหีบกันเลยดีกว่า อย่างที่บอกนะครับในหีบหัวกะโหลกเนี่ยอาจจะมีของดีๆนะครับอย่างอันขวาล่างสุดเนี่ยบาเคโมโนะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะเป็นอาวุธนะครับแล้วก็อันล่างสุดนี้ก็ไอเทมราคาแพงนะครับ มีเหรียญทองสูงสุดถึง 40,000 นะครับแล้วก็มีติดลบ HP 500 นะถึงตายเลยนะแล้วก็มีลบเหรียญทอง 100,000 นะครับลบ magic item ที่เรามีอยู่3ชิ้นก็มีนะครับ เป็นหีบที่แบบว่าลุ้นโชคกันมากมายนะครับอาจจะรวยเลยหรืออาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้นะครับผม รู้สึกเหมือนเราจะโชคดีได้ไอเทมอาวุธในตำนานมาด้วยนะครับโอ้พลังโจมตีจาก 25 เนี่ย Thief Dagger นะครับมีดโจรของเราเนี่ยกลายเป็น 224 เลยนะแต่ก็ไม่แน่นะว่าอาวุธที่ดีๆแบบนี้มันจะมีคำสาปติดมาด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าบางอันเนี่ยก็จะเป็นอาวุธที่ใช้ไปแล้ว HP ลดไปนะครับหรืออาจจะเป็นอาวุธที่ใช้ไปแล้วติดคำสาปตีโดนตัวเองก็มีนะครับมันก็เป็นการเสี่ยงโชคอย่างหนึ่งนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการพามาชมเกมเก่าอย่างเกม Kessen Dokapon Okukaku IV Densetsu no Yuusha Tachi นะครับของช่องเกมเก่าคลาสสิกเรานะครับ มีใครที่เคยเล่นเกมนี้บ้างแล้วก็คิดถึงเกมนี้ในอดีตบ้างครับ คงจะหายคิดถึงหรือว่าช่วงวันหยุดยาวๆนี้อาจจะไปลองหากลับมาลองเล่นอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับนับว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเพลินแล้วก็เฮฮามากนะครับยิ่งเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับสมาชิกในครอบครัวนี้ยิ่งสนุกเลยนะครับโอ้อาวุธที่เราได้มานี่คือหอกแคะ กันพิษก่อน จัดการ นี่แทงซะ โอ้ย damage 900 โอเคครับก็สำหรับคลิปเกม Kessen Dokapon IV นะครับก็ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็หากใครที่อยากลุ้นอยากติดตามว่าช่องเกมเก่าคลาสสิกของผมนะครับจะหยิบเอาเกมไหนมาพูดถึงเป็นเกมเก่าเกมใดที่เพื่อนๆเคยเล่นหรืออาจจะยังไม่เคยเล่นเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของผมไว้นะครับแล้วก็เกมแนวอนิเมะแนว Open World แนวแฟนตาซีนะครับทั้งใน PC แล้วก็ในมือถือเกมใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือเกม PC นะก็สามารถไปกดติดตามได้ที่ Channel หลักของผมก็คือช่อง Exila Gamer TV ด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวขอตัวไปเล่น Dokapon ต่อแล้วนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม